สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนภาษาไทย by คุณครูอ้อย เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรนำกันนะคะ อักษรนำคือพยัญชนะสองตัวร่วมอยู่ในสระเดียวกันนะคะ บางคำก็ออกเสียงร่วมกัน เช่นคำว่าหมอ หมา อยู่ อย่า และบางคำ พยัญชนะก็ตัวแรกของคำนะคะ จะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ผสมอยู่นะคะ เช่นคำว่าขนม ตลาด อร่อย ฉลาด ผลิต เตลิดนะคะ ทีนี้ อักษรนำจะมีวิธีการออกเสียงนะคะ ขึ้นอยู่กับพยัญชนะตัวหน้าและก็ตัวหลังนะคะ ซึ่งมีอยู่สองลักษณะคือ 1 อ่านออกเสียงพยางค์เดียว 2 อ่านออกเสียงสองพยางค์ เราไปดูนะคะคำที่อ่านออกเสียงพยางค์เดียวเป็นยังไง 1ตัวออ่างจะนำเฉพาะ ยอยักษ์เท่านั้นนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าตัวออ่างจะนำเฉพาะ พยัญชนะยอยักษ์เท่านั้น ซึ่งมีอยู่4คำนะคะ ก็คือ ยา อยู่ อย่าง แล้วก็อยากนะคะ จำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ว่าตัวออ่างจะนำเฉพาะยอยักษ์เท่านั้น แล้วก็มีแค่4คำเท่านั้นนะคะ ทีนี้2ตัวพยัญชนะหอหีบนะคะ จะนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ก็คืององู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา แล้วก็ลอลิงนะคะ ตัวอย่างอักษรที่มีหอนำงอนะคะ เช่นคำว่างอก คำว่าหงาย คำว่าหงอน คำที่หอนำยอผู้หญิงนะคะ เช่นคำว่าย่า คำว่าหญิง คำว่าใหญ่ ทีนี้เรามาดูคำที่หอนำนอบ้างนะคะ จะมีคำว่า เช่นคำว่าหนา คำว่าหนี หรือคำว่าไหนนะคะ หอนำยอ เช่นคำว่ายา คำว่าหยก คำว่าหยา หอนำรอ เช่นคำว่าหรูหรา คำว่าหรือ หอนำวอก็เช่นคำว่าหวีคำว่าหวาดคำว่าไหวนะคะ หอนำมอ คำว่าหมีหมึกไหม หอนำลอคำว่าหล่อคำว่าหลงคำว่าไหล ทีนี้เรามาดูนะคะลักษณะที่สองก็คืออ่านออกเสียงสองพยางค์ หนึ่งอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำเช่นขนมฉลาดสง่า สองอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะเสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำเช่นคำว่า กนกปลัด อร่อยจรวด ทีนี้เรามาดูกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนเรื่องอักษรนำนะคะให้นักเรียน เลือกคำอยู่ใน สี่เหลี่ยมข้างบนนะคะแล้วมาจำแนกใส่ ตรงอักษรนำหรือ ในตารางที่ไม่ใช่อักษรนำนะคะพอนักเรียนจำแนกได้แล้วให้นักเรียนแต่งประโยค จากคำที่เป็นอักษรนำ คำละ1ประโยคคำที่ไม่ใช่อักษรนำก็คำละ1ประโยคนะคะ แล้ว เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะเรื่องอักษรนำนักเรียนกลับไปทบทวน ให้เข้าใจนะคะถ้ายังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านครูนะคะสวัสดีค่ะ